สวัสดีครับพี่น้องมา กินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวซื้อมาครับผม
ไปลง กินเตี๋ยวบ่ลูก นี่นี่เป็นนอน
ละเมอละเมอ อ่ะปรุง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่น้อง โอ้ร้อน
ก็หน่อยมากมันสมเลยพี่น้องสมสมหวานหวาน สมสมหวานหวานเผ็ดเผ็ดครับผม ใส่ไปเลย เดี๋ยวขยะทิมก่อน อืม
เก็บไปให้นี่นี่ มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
เจ้าบ่ใส่ชูรสให้ครับเราก็ใส่ชูรสอีก หนักๆ ใส่บักถั่วดินอืม
อืม ปีกเข้าตา
นี่นี่นอน เจ้าแซ่บโอ้ย นั่งน้ำแกง แซ่บดากกว่านี้แหละพี่น้อง ฮะผักเพิ่นก็ไฮไลท์ โหระพา กินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแซ่บตัว นี่บักพริก อันนี้เพิ่นจี้มาให้แต่ว่าอันนี้บักพริกจะหน่อย ใส่ลงไปเลย พริกสด บ่ได้กินดอกมื้อนี้ฮะ อ่า ชู กินเตี๋ยวป่ะ ไปกินเตี๋ยวป่ะไปฉี่ก่อนไป ไปฉี่ก่อนไป ฉี่ฉี่ไปฉี่นะไปฉี่ก่อนไปฉี่อ่ะไปฉี่เดินไปฉี่ก่อนลูกไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อน เอ้ามันออกไม่ได้นะออกกล้องไม่ได้นะ โอ้ยน้ำเพิ่งตื่น
เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้
ทุจาหรือยังร้อนเหรอ
แม่เป่าให้
มันโดนแล้วนะ หึ มันโดนแล้วทำไมมันจะร้อน อ่ะ นี่ดิตื่นพอดีตื่นตั้งแต่หาเขาลงพุ่นละพี่น้อง ซิมึงก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืม
กิน
อืม
เนี่ย กินน้ำปะกินน้ำปะ
บักพริก
กินน้ำก่อนปะ
บักพริกปลาหมึกบัว
ทุจ้าป้าป้า ทุจ้าป้าป้านานาไหม ทุจ้าป้าป้านานาเนี่ยสวยๆเฮ้ย
อืม เอา อืมเอา อืม บักพริกกำหนึ่ง กินบักพริกก่อน จังสิกินก๋วยเตี๋ยวเอา อืมบักพริกเด้อพี่น้องมันบักจัว ทำรอดเลี่ยนแบบ ไม่อีกปะ เน้นๆ อืม ตบด้วยบักถั่ว
อืม
สุดยอดร้อนไหม เดี๋ยวพัดลมให้ลูก
ค่ะกินกินค่ะลูก
กินได้ อร่อยมาก ลองไปกินดูแต่ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ อืม ไอ้ลูกหนึ่ง พริกเผาหนังมันเหี่ยว เลยไม่อยากกิน
เผ็ด
อร่อยมาก
อืมมันน้ำก๋วยเตี๋ยวของแม่นเฮียเลยเนี่ย มันน้ำก๋วยเตี๋ยวของแม่นเฮียหั่นดอก
ลูกชิ้นกินหรือเปล่า เอาไป
ให้ลูกเบิดแล้ว
เอาไปเจ้า
บ่
เอา
บ่เอา
กินเถอะ ของมันอร่อยเอาให้ก็กินเถอะ ไม่รักไม่เอาให้หรอกเนาะพี่น้อง
อีเยอะ คักขนาดวะ
ยัง
ขนาดใส่พริกซ้ำนี้ยังเผ็ด เผ็ด ตาหน่อยกินพริกเป็นกำบ่เผ็ดนี่แหละ
ชิวๆ เออเออเออ
อมไว้
ต้องกำหนึ่งกับไปอมไว้เนี่ยไง ทำไม เอา
เฮ็ดดีๆค่ะ
เพิ่งตื่นนอนเด้อพี่น้อง ตื่น ตื่นแบบสะลึมสะลือนะ จากเพิ่นตกอู เชื่อปะ สมัยตะกี้ สมัยเขาเป็นวัยรุ่น คนย่านหมดเด้อ นักเลงไหม สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
เอาเขาเจ้าถือมาสั่นเนาะน้ำเหี่ยออกหมด
อืม
ไปทุกเที่ยก็จ่ายตังค์อยู่เด้บ่แม่นไปกินฟรีเด้ ข้อยเคยถามเขาเจ้าอยู่ทำไมต้องกลัวผมด้วยผมมากินทุกครั้งผมก็จ่ายตังค์อยู่นะว่าท่าน ยืนเมาข่อยเหี่ยวแตกคุณนะทั้งคน ข่อยปลดระว่างหมดแล้ว เศร้านักเลงแล้ว สมัยตะกี้ บักพริกเขาเจ้าใส่ถุงใส่เข่งไปขายน้ำตลาดเนี่ย
อืม
ข่อยกับหมู่ข่อย ไปยกเอาบ้านเลยกระตาหนึ่งมากินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ บักพริกอะ
ดูหนังหลายบ่เจ้านี่
ฮะ เอาอันนี้ข่อยเฒ่าแล้วข่อยระว่างข่อยเลยกินให้พี่น้องมึงซื่อๆโอ้ยแสบท้องที่เฒ่า แสบท้องที่เฒ่า
มาลองเลยนี่ พ่อเฮ็ดหยังว่า
แซ่บบ่ เหงื่อแตกเลย
โอ้ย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 ลูกแม่
โอ้ย <laughs>
เขาเจ้าบ่มีเนื้อสดบ่พ่อ มีแต่เนื้อเปื่อยบ่
มือ มันถือน้ำร้อนมันก็สุกเนาะ
ผู้ใด
นิดหน่อย
แนมน้ำบ่
ไป
ใหญ่ละ พี่ไม้ พี่ไม้อยู่ไหน อ่า
ไม่บอกลุง พวกข่อยนั่งกิน ลาบอยู่เนาะ นั่งกินส้มตำอยู่ แกมาเหรอ สิเมาเหล้าแน่ล่ะ
จ้า
ลาบเลือดถ้วยหนึ่งมาสั่น เลือดไม่ต้องใส่มานะเจ้าโต๊ะข้างๆมาสั่น ห่วย คือบอกสี่เนาะก็มีแต่โต๊ะข่อยผู้เดียวโต๊ะพวกข่อยผู้เดียวเนาะโต๊ะกลุ่มข่อย โต๊ะเดียวเนาะ กระพริบตาใส่หมู่เลย กระพริบตาใส่หมู่เลยส่งซิกกันนะ บักนี่หาเรื่องเนี่ยว่า เอิ้นเจ้าของร้านมาเลย
อืม
เจ๊เออ
นี่แม่กินได้แม่เผ็ด
มันก็แนมหน้ากวนตีนพวกข่อยเด้แนมมันทั้งตัวข่อยแต่มือข้อคือยังนักเลงอะ เช็คบิลครับเจ๊ว่า พวกข่อยนักเลงแต่ว่า มักคุณธรรมเนี่ย
เบิ่งหนังอันนั้นหลาย
บ่ได้มึง
เบิ่งหนังเสือสิงห์กระทิงแรดน่ะ
ไปเลย ให้เจ้ไป
นะ
ให้เจ้ไปสามสิบล้าน
คนน่ะ <laughs> ตอนนี้ทำอะไรอีกแล้ว
สามสิบล้านกีบนะ กินอยู่ประเทศลาวพุ่นเนี่ย
กิน กินลูกกิน
สามสิบล้านกีบ ไป
หิวน้ำ
เรากลับ ขอโทษครับพี่ผมขอเดินผ่านหน่อยครับ
ต้องอิน เราก็เว้านัวเว้าม่วนไปซั่นล่ะพี่น้องอย่าถืออย่าสาเราเด้อ ตามประสาเรา กินเดี๋ยวแม่พาเข้าไปบ้าน
เดี๋ยวก่อนไปก่อนยังออกไป
อ๋อเจ้าของที่บ่ไปเบิ่งเพิ่นแห่เด้อ
อืมมีไผอยู่เฮีย
ชนแก้ว ชนแก้ว ชนแก้วอ่ะชนแก้วชนแก้ว เดี๋ยวแม่เอาน้ำเย็นให้ เดี๋ยวแม่เอาเย็นให้ อ่ะถือเอา เอาไหม เอาอันไหน อืมๆ รอก่อนแม่เอาให้
ก็หน่อยบ่พักไป คนหลายๆ ถ้าไปทำบุญก็คือไปทำบุญ ทำบุญแล้วก็ มา
เปิดเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย เอาให้แล้ว กิน เดี๋ยวแม่กินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ให้ พอเก่งมาก
บ่มักไปกินเหล้ากินยา
ปิดไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ กินค่ะ
กินอยู่บ้านเจ้าของ หลายคนถามว่าตาหน่อยกินเบียร์กินเหล้าบ่บ่ตาหน่อยบ่กินเหล้านะพี่น้อง เออกินแต่เบียร์เหล้ากินอยู่กินเป็นบางโอกาส แต่ว่าส่วนมาก ที่บ่กินเลย
จะให้กินเบียร์ซุมื้อมื้อละขวด สองขวด หลายๆก็สองขวด คันมื้อใดสังเขามาสังสรรค์กันก็ กินนำเขาสามสี่ขวด
สามสี่ขวดก็
เมา <laughs> ย่างบ่ย่างบ่ถึกบ้าน
เมาค้างพุ่นแล้ว
<laughs>
เอายามมื้อเช้า นี่นี่ นี่นี่พ่ออ้วกไง
พ่ออ้วกยังไง
พ่ออ้วกไง
A B C
เอา
A B C D เหรอพี่นะ
พ่อพ่ออ้วกไง
พ่ออ้วกไงพ่อแหวะแหวะยังไง
พ่อหน่อยอ้วกไง <laughs>
พ่อเฮ็ดจั่งซั้นบ่โอ้พ่อเมาเหล้าเฮ็ดจั่งใด ฮะพ่อเฮ็ดจั่งใดพ่อเมาเหล้าเฮ็ดจั่งใด ฮะ
พอเมาเหล้าเฮ็ดจั่งใดหนู
พ่อเมาเหล้าเฮ็ดจั่งใด
พอเมาเหล้าพ่อหน่อยเมาเหล้า <laughs>
พ่อนอนกรนเด้พ่อนอนกรนเฮ็ดจั่งใด บ่แม่นพ่อนอนกรนกรนจั่งซี้แหม จั่งซี้แหมพ่อนอนกรนแหม
อย่าเฮ็ดบัดนี้ กินสองขวดกินข้าวแซ่บแล้วกับเมากินขวดเดียวก็กินข้าวแซ่บถ้ากินสองขวดเนี่ยถ้ากินถึงสาม
เนาะ
สี่
กินข้าวเหี่ยปากไปแล้วนะสามสี่ขวด
บ่คือหมู่หมู่เขาเจ้ากินเหล้าเขากินเหล้ากินหยังตื่นยามมื้อเช้ามาเขาเจ้า
อืม
สบายแต่หน่อยนี่เว้ยแปรงฟันแต่หน่อยแปรงฟันแปรงฟันแล้วก็แปรงลิ้นนะเอ้ย
มื้อละขวดสองขวดนี่ไคอยู่พี่น้อง
กินเป็นยาไหมพี่น้อง
แต่ว่าเลาเลากินซุมื้อตาหน่อยมื้อมื้อใด
ยามมื้อแลงผมได้ยังกิน
บ่แม่นว่ากินตะพึดตะพือ
เอามากินยามเว้นก็บ่กินเนี่ย
คนเรามันต้องกินมันต้องรู้ลิมิตเจ้าของรู้รู้กินอยู่ก็ยอมรับว่าเจ้าของกินแต่ว่าก็บ่ได้กินแบบนั้นเนาะ
เอา สิบ่ยอมรับจั่งใดเจ้าของกินเนาะ
เจ้าของกินไปตั๋วว่า
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดความเดือดร้อนให้ผู้ใดลูกเมียก็บ่ได้ว่าอิหยัง
ไปตั๋วว่าบ่กินจั่งซี้ก็บ่ได้เดะเนาะเพราะว่าเรากินเนาะ
โอ๊ยพี่น้องเราก็รู้ว่าข้อยกินเบียร์
กินซุมื้อ
อื้อกินแล้วข้อยก็บ่ได้ไปตีหัวหมาด่าแม่เก๊กเนาะกินก็กินอยู่เรือนข้อยเนาะเพิ่นสิว่าหยังแม่นบ่ลูก
แซ่บบ่แซ่บไหม
กอดกอด
กอด
ไปไปก่อน
อีหยอ
สวัสดีครับ
ยืน